วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการปฏิวัติในห้องเรียนครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าการศึกษาของประเทศไทยไปเลยก็ได้ คือแนวคิดหลักมันเป็นแบบนี้ครับ ในขณะที่โลกรอบตัวเราเนี่ยขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีที่เร็วมากๆ แต่ห้องเรียนของเรากลับเหมือนหยุดเวลาเอาไว้ ถึงเวลาแล้วจริงๆนะครับที่สภาพแวดล้อมการเรียนรู้ต้องปรับตัวให้ก้าวทันโลกภายนอกสักที ภาพนี้มันสะท้อนความจริงที่น่าคิดนะครับ 200 ปีเลยนะ ที่กระดานดำแทบไม่เคยเปลี่ยนเลย แต่โลกนอกห้องเรียนเนี่ยสิครับ โอ้โห ไปไกลมากแล้ว นี่คือช่องว่างขนาดใหญ่ ระหว่างเครื่องมือที่เราใช้สอน กับโลกที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่เด็กๆของเราต้องออกไปเจอในอนาคต
เอาละครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าห้องเรียนแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย มันมีข้อจำกัดอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ไม่ว่าจะเป็นการสอนแบบทางเดียวที่นักเรียนทำได้แค่นั่งฟังอย่างเดียว เนื้อหาที่มันตายตัว ปรับเปลี่ยนอะไรก็ยาก หรือการที่นักเรียนไม่ค่อยได้มีส่วนร่วม ทั้งหมดนี้มันเหมือนกับการสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นขึ้นมา ขัดขวางการเรียนรู้ของนักเรียนในยุคดิจิทัลไปโดยไม่รู้ตัวเลยครับ
แต่ในทุกปัญหาก็มีทางออกครับ และนี่คือคำตอบ ห้องเรียนเชิงโต้ตอบที่มีกระดานอัจฉริยะ หรือ Interactive Flat Panel เป็นเหมือนพระเอกที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลยครับ
พอเทียบกันแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ จากห้องเรียนที่อาจจะเงียบๆ นักเรียนเป็นแค่ผู้ฟังเฉยๆ เรากำลังจะพลิกโฉมมันให้กลายเป็นพื้นที่ที่ทุกคนได้ทำงานร่วมกัน เต็มไปด้วยพลังและความคิดสร้างสรรค์ มันคนละเรื่องกันเลยนะ
แล้วคำถามก็คือ ไอ้เจ้าเทคโนโลยีใหม่เนี้ย มันเข้าไปเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ของนักเรียนแบบจริง ๆ จังๆ ได้ยังไงบ้าง มาดูกันครับ
หัวใจของมันง่ายนิดเดียวเลยครับ คือการเปลี่ยนสถานะของนักเรียนจากคนที่นั่งดู ให้กลายเป็นคนที่ลงมือทำแทนที่จะแค่นั่งฟัง พวกเขาสามารถใช้มือสัมผัส ลากวาง หรือโต้ตอบกับเนื้อหาบนจอได้โดยตรง มันคือการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำของจริง
ลองนึกภาพตามนะครับ เด็กๆกำลังทำการทดลองวิทยาศาสตร์เสมือนจริงที่ปลอดภัย และทำซ้ำได้กี่ครั้งก็ได้ หรือกำลังเดินสำรวจสถานที่ทางประวัติศาสตร์ผ่าน VR หรือแม้แต่ช่วยกันระดมสมองขีดเขียนลงบนหน้าจอเดียวกันแบบ Real-time เครื่องมือพวกนี้มันทำให้เรื่องยากๆ กลายเป็นเรื่องที่จับต้องได้ และน่าจดจำขึ้นเยอะเลยครับ และที่สำคัญมากเลยคือ มันทลายกำแพงของการสอนแบบ one size fits all ไปเลยครับ เทคโนโลยีนี้ช่วยให้คุณครูสามารถปรับเนื้อหาและความเร็ว ให้เข้ากับนักเรียนแต่ละคนได้จริง ๆทำให้ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
และนี่คือผลลัพธ์สุดท้ายที่เราอยากเห็นครับ สภาพแวดล้อมที่นักเรียนมีส่วนร่วมมากขึ้น เข้าใจเนื้อหาได้ลึกซึ้งขึ้น และเกิดความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือการปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของพวกเขานั่นเอง
แต่เดี๋ยวก่อนครับ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับนักเรียนเท่านั้นนะ แต่ยังเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆสำหรับคุณครูด้วย ซึ่งออกแบบมาเพื่อสนับสนุนและที่สำคัญเลยคือช่วยลดภาระงานของพวกเขา
พูดง่ายๆก็คือ คุณครูจะเสียเวลากับงานเอกสารน้อยลง และเอาเวลาตรงนั้นไปโฟกัสกับการสอนและการดูแลนักเรียนได้มากขึ้น ซึ่งเป็นหัวใจของอาชีพครูจริง ๆ ใช่ไหมครับ
กระบวนการสอนทั้งหมดจะง่ายขึ้นมากครับ ตั้งแต่การสร้างบทเรียนมัลติมีเดียที่น่าสนใจ ดึงดูดนักเรียนด้วยกิจกรรมโต้ตอบ ส่งเสริมการทำงานร่วมกัน ไปจนถึงการบันทึกและแชร์สื่อการสอนทั้งหมดอย่างง่ายดาย
และจุดสำคัญมาก ๆ ก็คือ ครูจะไม่ต้องสอนแบบเดาอีกต่อไป แต่สามารถใช้ข้อมูลการมีส่วนร่วมของนักเรียนแบบ Real-time มาปรับการสอนได้ทันที อย่างเช่น ถ้าพบว่านักเรียนส่วนใหญ่ยังตอบคำถามเรื่องนี้ไม่ได้ ก็สามารถกลับไปทบทวนเนื้อหานั้น ๆ ได้ทันทีเลยครับ เมื่อเรานำทุกอย่างมารวมกันแล้ว สิ่งนี้มีความหมายต่ออนาคตการศึกษาในประเทศไทยของเรายังไง
สำหรับประเทศไทยแล้วนี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเทคโนโลยีนะครับ แต่มันคือการลงทุนในทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของเรา นั่นก็คือคนรุ่นใหม่ เพื่อให้พวกเขามีทักษะที่จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ 21 และสามารถแข่งขันในเวทีโลกได้
และสุดท้ายนี้คำถามสำคัญก็วนกลับมาที่เราทุกคนต้องช่วยกันตอบครับว่า ห้องเรียนของเราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อนักเรียนในอดีต หรือเพื่อนักเรียนแห่งอนาคตกันแน่ การที่เราจะเลือกใช้กระดานดำแบบเดิม หรือจะก้าวไปสู่เครื่องมือแบบ Interactive คำตอบนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตการศึกษาของชาติเรา